สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูกิ่งตอนของมะขามเทศพันธุ์สีชมพูนะคะ จริงๆลูกใหญ่ๆอ่ะ กินไปหมดแล้ว จริงๆมันลูกใหญ่มากนะทุกคน นี่ อ้วนมาก สมบูรณ์มากนะคะ ให้ใส่ปุ๋ย เป็นพันธุ์สีชมพู นี่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ ถ้าแบบว่าลูกที่มันโค้งยาวกว่านี้นะ คือใหญ่จริง ใหญ่จริงนะคะ เล็กก็เลยตอนไว้ แล้วก็เนี่ยเดือนครึ่ง นี่ค่ะราก และวันนี้จะมาตัด และจะมาแชร์นะคะ มาแชร์อีกกิ่งหนึ่ง คือไม่รอด ไม่รอดเนี่ยค่ะ กิ่งนี้ไม่รอด แก่เกินไป เนี่ย แก่เกินไปเราก็จะมาดูตรงนี้ก็คือมันแห้งนะคะ มันแห้ง บอกเลยว่าให้เลือก ให้เลือกนะคะ อ่ะ นี่ กิ่งแบบเล็กๆแบบนี้ได้เลย เนี่ยจ้ะ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ เท่านี้ก็ได้นะ เท่านี้ก็ได้ แล้วก็เท่านี้ก็ได้จ้ะ นี่ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆเกินไป ถ้าแบบเนี้ย โอกาสรอดยาก เพราะมันใหญ่เกินไปนะคะ เนี่ย ประมาณเนี้ย ได้หมดเลยเนี่ย 3-4 กิ่งเล็กๆเนี่ยค่ะ เราก็ยัดขุยมะพร้าวใส่ถุงเล็กๆนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เนี่ยติดค่ะ กิ่งไม่ได้ใหญ่เกินไปประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเล็กจะมาตัดแล้วนะ จะตัด เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ามันจะได้แบบความยาวแค่ไหน อุ้ย ตัดอีกกิ่งหนึ่งลงมาด้วย กรรไกรก็ยังคมอยู่นะเนี่ย เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหม ใบมะขามเทศร่วงเป็นปุ๋ยนะคะ ร่วงเป็นปุ๋ยก็ทำให้ดินดีไปด้วยนะ มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะ แล้วก็ประโยชน์ของมะขามเทศเยอะมากนะทุกคน นะคะ จริงๆมันลูกใหญ่ เป็นพันธุ์สีชมพูค่ะ แล้วเล็กก็จะตอนไว้ปลูกอีกนะคะ เนี่ย ตอนง่ายมากเลย เอามาให้ดูว่ามันตอนได้จริงนะ เล็กก็ลอง ตุ้มตอนก็ไม่ได้สวยอะไรนะคะ แล้วก็เชือกที่มัดก็เป็นไม้ตอก ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไอเนี้ยถุงอะใส่ยาง2เส้นนะคะ ถ้าเส้นเดียวอะเผื่อบางทีเราตอนอยู่ที่แดดนะ มันก็จะกรอบ เห็นไหม รากสีน้ำตาลคือสมบูรณ์มากค่ะ นี่รากออกเยอะมาก ตอนง่ายเหมือนมะนาวเลย นะก็จะได้กิ่งประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้จะเอาไปอนุบาลใส่ในถุงดำนะคะ ถุงดำที่มีผสมใบของเนี่ยก็ได้เนี่ยค่ะ ผสมใบไม้หรือว่าพวกเศษถ่านแกลบ แล้วก็ใส่ดินนะ ให้ดินมันโปร่งๆ อย่าให้ดินแบบว่าดินอย่างเดียวมันก็จะเหนียวแน่นเนาะเนี่ยค่ะ รากมันจะได้เดินดีๆ สาเหตุนะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ สวยนะ ได้มาหนึ่งกิ่ง เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ดูกิ่งประมาณนี้ กิ่งใหญ่คือไม่ติดนะคะ ตาย ตาย นี่เล็กก็จะได้มะขามเทศไปปลูก และวิธีทำให้แบบลูกใหญ่สมบูรณ์นะทุกคน มีบางลูกนะ เหมือนกับ พันยักษ์เลย คือใหญ่มากใหญ่ตะลึงเลย วิธีการก็คือเล็กใส่ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะ ฟังดีๆ ใส่ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพช่วงที่ออกดอกแล้วก็ติดฝักเล็กนะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ก็แค่นี้ แล้วก็สังเกตดูคือลูกใหญ่มากใหญ่กว่าปีที่แล้วมากค่ะ ใหญ่แบบสวยตะลึงแล้วก็รสชาติดีด้วยนะคะสำหรับมะเขือเทศนะ สำหรับมะขามเทศนะคะ ขออภัยด้วยเนาะถ้าใครอยากปลูก แล้วก็ขายได้ด้วยนะทุกคนกิโลนึงก็แล้วแต่ที่นะ40 60 80 หรือ100นะคะ ยิ่งปลูกออร์แกนิกนะ คือของเล็กนี่ เราเก็บก่อนช่วงที่แบบว่ามันจะแดงจัดนะคะ ถ้าแดงจัดนะมันจะมีหนอน แต่ว่าเก็บช่วงที่แตกๆเนาะท่านผู้ชมแบบ ฝักแตกๆอ่ะ คือ มันจะไม่มีหนอน ไม่มีหนอนเลย เดี๋ยวเล็กดึงให้ดูนะ เนี่ย กินได้เลยไม่มีหนอนนะคะ เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นสีชมพูแบบเนี้ย หวาน ถ้าแบบมีสีชมพูแบบนี้คือหวานละ ถือว่าลูกใหญ่นะท่านผู้ชม นี่ นะคะ ค่ะ ส่วนด้านหลังก็กวาดใบไม้ทำปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยหมักใบก้ามปู นะ ค่ะ เราปลูกแบบออร์แกนิก แล้วก็นี่เล็กให้ดู เดี๋ยวเขาจะออกดอกนะคะ แล้วก็ติดฝักให้เรากินอีก เนาะ เตี้ยๆเอง เดี๋ยวเล็กจะมาตอนอีกนะ ตอนอีกคือติดใจพันธุ์ สวยมาก แล้วกิ่งตอนนี้คือมันไม่สูง แต่ต้นใหญ่ๆที่เห็นนี้นะคะ มันใหญ่มากนะทุกคน นี่ใหญ่มาก อยู่หลังบ้านเนี่ย เห็นไหม กิ่งเลื่อยออกมันต้นใหญ่มาก แล้วดูลำต้น ต้นนี้แหละที่ผึ้งมาอยู่ ผึ้งมาอยู่รังใหญ่มาก เนี่ยค่ะ มีดอกไง ผึ้งก็มากินดอกไม้ เนี่ยประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าถ้าเราตอนไปเนี่ยมันก็จะเตี้ยนะ เก็บกินได้สบายเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ถ่ายแป๊บๆไม่กี่นาทีเอง แค่นี้นะ เดี๋ยวเล็กเอากิ่งนี้นะคะ รีบไปอนุบาลเลย ใส่ถุงดำไว้นะคะเนาะเดี๋ยวมันจะไม่รอดเนาะแค่นี้ค่ะทุกคน สวัสดีจ้า ไปกินมะขามเทศก่อนนะ